เอาเดินไปอ่ะ เยอะสวัสดีค่ะ <laughs>
เดี๋ยวแม่มารับเก่งแล้วลูก น้องชื่ออะไรนะ เจอกันผ้าห่มด้วยถุงใหญ่เลยเหรอคะ
เอาไว้ค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวแม่มารับค่ะ อ่า สวัสดีค่ะ ไปลูกไป
น้องขยับมาเลยค่ะลูก
ไป ไปแล้วค่ะ เดินแล้วค่ะนะ โอ้ teacher กลัวถือไม่ไหว ถือผ้าห่มไปให้ถึงห้องเลยอะนะ อืม มาแล้วค่ะ ถอดรองเท้าค่ะ มาแล้ว เดินเข้าห้องค่ะ ไปแล้ว